นี่ครับผมกับลูกๆก็กำลังจับปลาได้แล้วครับนี่ครับได้ปลาโอ้ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรแท็กเตอร์
เฮ้ย จับได้ ได้ปลาเข็ง
เปเปอร์ ปลาเข็งภาษากลางปลาอะไร
ปลาหมอภาษากลางปลาหมอ ได้ปลาซิว
โอ้โหเยอะเลย
ตัวหนึ่งเฮ้ยปลาน้อยใช่ได้ปลาซิว
นี่โอ้นี่ใส่นี่ก่อนโอ้
ปลาเข็ง
โอ้ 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 นี่ครับ ปลาขอนเจนาเขาเรียกปลาขอนเดี๋ยวผมจะล้างก่อนนะครับ ให้ลูกๆขึ้นมาครับลูกๆ
ผมเห็นปลาซิวครับ ปลาซิวเต็มเลยอยู่ตรงนี้ เพราะว่าผมเจอปลาเข็ง
นี่ครับปลาลักษณะที่เราจะได้ ปลามันก็จะมีปลาหมอปลาช่อนเล็กปลานี่
ผมได้ปลาเข็งครับนี่ไง
ไหน
นี่แหละครับ
จับ
ที่ผมได้อ่ะ ไอ้ล้างเสร็จแล้ว อุ้ย โอ้
อุ้ย
วันนี้ปลาเยอะมากกว่านี้
แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีก